วันนี้เสนอตอนเรื่องกล้วยๆรู้สึกว่าช่วงเนี้ย
รู้สึก
TikTok เอาใจยากมากช่องจอย
ถ้า
feed ของใครเนี่ยช่วยเม้นกันมาหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าตั้งใจทำคลิปไหนนะไม่ feed ส่วนคลิปไหนที่เราไม่ตั้งใจอะทำเล่นๆนะ feed เฉยบอกเลยว่าเอาใจยากมาก
บอก
จะเน้นความรู้หน่อยก็ไม่ได้ไม่มีใครดูซะงั้นนี้เราก็เอากล้วยในสวนมาทำกล้วยบวชชีกันค่ะพี่สะใภ้กำลังท้องกำลังไส้อยากกินแต่ขนมหวานเราก็ตามใจแต่ก็แอบกังวลว่าเขาจะเป็นเบาวงเบาหวานหรือเปล่านะ
ไม่ วัน ค่ะ ไอ
พยายามให้ทำนานๆทีอยู่ค่ะ ตอนนี้กล้วยในสวนมะพร้าวก็ในสวน
ใช้
บอกเลยว่าถ้าใช้มะพร้าวคั้นเองเนี่ยอร่อยมากหอมสุดๆไม่รู้ว่าใครชอบกินบ้างแต่จอยชอบมากค่ะมีเมนูไหนที่ทำจากของในสวนได้บ้างช่วยเม้นกันมาหน่อยนะคะช่วงนี้ก็อยากเอาของในสวนมา
สุด ค่ะ คะ
adapt อยู่ค่ะ เสร็จแล้วตอนบ่ายจอยก็ไปซื้อของกัน
ค่ะ
ความที่บ้านจอยอยู่ไกลเมืองแต่จะชอบซื้ออะไรมาตุนไว้ค่ะ
อืม
เป็นเดอะแบกอย่างเราก็แอบคิดมากเรื่องคลิปไม่
ค่ะ
feed อยู่นะ เพราะว่าการทำออนไลน์ตรงเนี้ยก็ช่วยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจะอยู่เหมือนกันค่ะ
นะ
และไม่ใช่แค่จอยด้วยนะ
ค่ะ
พ่อแม่จอยด้วยการทำสวนก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งเช่นกัน
ส่วน
เศรษฐกิจตอนนี้ทำอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ คือมันบังคับให้เราต้องทำหลายอย่างพร้อมกันยิ่งอย่างไหนมีปัญหาหรือว่าสะดุดเนี่ยยิ่งทำให้เราคิดมากไปใหญ่กำลังซื้อของอยู่มีน้องๆมาขอถ่ายรูปด้วยทักทายกันได้นะคะทุกคน
คะ และ ค่ะ ทัก
ตอนเย็นกลับบ้านมาก็รีบมาร์กหน้าเลยค่ะ เป็นมาร์กวิตซีซองเขียวใช้ทุกครั้งก่อนนอนเลยค่ะ
ค่ะ จอย
ใช้ดีมาก